จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต ที่สิบเจ็ด เรื่อง กรรมเล่นไก่ชน ชื่อสมมุติ พล พล ไม่สบายตั้งแต่เด็ก จนไม่สามารถ มีชีวิตปกติเหมือนคนธรรมดาทั่วไปได้ พล มีโรคประจำตัว เป็นโรคลมชัก ถ้าเป็นทีไร ก็จะเป็นหนักมาก และป่วยมา นานหลายปี ทำให้พ่อแม่พี่น้องของพลเป็นทุกข์มาก จึง มาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพื่อรู้ว่าเพราะอะไร เมื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงรู้ว่า ในอดีตชาติ พล เป็นคนชอบเล่นไก่ชนมาก ในแต่ละวัน ก็จะอยู่แต่กับไก่ ไม่ยอมไปทำอะไรอย่างอื่น ตัวไหน ที่ตีจนตาบอด หรือมีจุดไหนในร่างกาย ที่ไม่สามารถ เล่นต่อไปได้อีก ก็จะฆ่าไก่ตัวนั้น เลี้ยงเพื่อนฝูงกินกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่เคยสนใจถึงชีวิตของสัตว์เหล่านั้นเลย บ้านปลายชีวิตของพล ในชาตินั้น ก็ป่วยหนัก เป็นโรคร้ายทรมานจนตายจากชาตินั้นไป ก็ไปชดใช้กรรมในเมืองนรก หมดรอบกรรมในนรกแล้ว ก็เลยมาเกิดเป็นพล ในชาตินี้ และที่มาเป็นโรคลมชักแบบนี้ ก็เพราะกรรม ที่พลได้เคยทำกับไก่มา พอชักมาทีไร ก็จะมีอาการ เหมือนไก่ดิ้น หรือเหมือนตอนที่ไก่โดนน้ำร้อนลวก เป็นอยู่อย่างนั้น มานานหลายปี เมื่อรู้สาเหตุ ของการเกิดโลกนี้ และชะตาชีวิต ของผลแล้ว ว่าเพราะกรรม ตัวนี้ที่ส่งผลมา จึงแนะนำว่า ให้ทำบุญตัดกรรม ขอขมากรรมไก่เหล่านั้น แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นตามกาลเวลา ตามกำลังบุญที่ทำไป ขอให้อานิสงส์บุญนี้ จงแผ่ไปให้แก่พล ขอให้พล ได้หายจากโรคที่เป็นเร็วๆ และขอให้ชีวิตครอบครัว ของพล มีความสุขตลอดไป